สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
เอาละครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะช่วงซูเปอร์เกมนั่นเอง
ใช่ค่ะ เอาแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแผ่นป้ายกันดีกว่า เราจะมาเล่นเกมสนุกๆกันแบบนี้ทุกวันเลย ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะโอเค
ครับ
มาดูแผ่นป้ายกัน เริ่มที่แผ่นป้ายแรกค่ะ ที โอ ที แผ่นป้ายที่สอง ที โอ ที สาม จี Broadband Everywhere ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ที่ทั่วไทยเลยค่ะ และ ที โอ ที High Speed เร็วแรงทุกที่ทุกเวลา
เอาละครับสี่แผ่นป้ายแบบนี้นะครับก็แค่โทรเข้ามานะฮะแล้วก็ตอบคำถามหลังแผ่นป้ายให้ได้แค่นี้ก็รับไปได้แล้วครับของรางวัลของเราจาก ที โอ ที นั่นเองครับ
ว้าว โอเค
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีสายโทรเข้ามาแล้วนะฮะซึ่งเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้คุณแม่คุยนะฮะ
อ่า
เอ
โอเค
อ
น้องซัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อคุณแม่ใช่ไหมคะ
สวัสดีครับคุณแม่ของน้องซังนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่เลือกแผ่นป้ายเลยค่ะ คุณแม่
ค่ะ ขอเลือก ที โอ ที ค่ะ
ทีโอที
ที โอ ที
นะครับอ่ะพี่หลิงครับ
คุณแม่ดูรายการเราอยู่ตลอดหรือเปล่าคะวันนี้
ก็เผอิญเผลอหลับไปนิดนึง
อ๋อ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคำถามเนี่ยโผล่มาในช่วงไหนในของรายการนะ
มา ฟังคำถามเราดีๆนะคะ โอเค คำถามคือ คอนเสิร์ต Chill Music on the Hill Number four จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้หลิงกับแบมพูดไปตอนต้นรายการ หนึ่งคือครั้งที่สาม หรือข้อสองครั้งที่สี่คะหนึ่งหรือสองคะ
เอ่อขอเป็นครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สี่ค่ะ
ข้อสองนะ ครั้งที่สี่นะคะ คุณแม่คะ
ค่ะ
โอเคมา ครั้งที่สี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เย้ยินดีด้วยนะครับคุณแม่ของน้องจานนะครับรับไปเลยครับเป็นของรางวัลจาก ที โอ ที ครับใครที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้เนี่ยฮะก็มาร่วมสนุกกับเราได้ทุกวันเลยครับในช่วงซุปเปอร์เก
Super Game
ม
สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
โอเคแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะ
ครับ
ของหลิงและของแบมต้องขอขอบคุณบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนค่ะ
แล้วก็ ที โอ ที Wi-Fi นะฮะตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ที่ทั่วไทยที่ให้เรา search ข้อมูลโดยเร็วดีๆแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะและเสื้อผ้าสวยๆจาก Forever ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ของแต่งสตูดิโอแบบนี้นะฮะจาก B-Trend นั่นเองครับ
สุดท้ายนี้นะคะ Travel and experience are education in themselves
อืมการเดินทางนะฮะแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยคือการเรียนรู้ในตัวมันเองอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วก็สุขสันต์วันเด็กพรุ่งนี้นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
あられちゃん。